สรุปผลการดำเนินงานไตรมาสที่ หนึ่งสอง ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และ Best Practice ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูซาง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูซาง ได้จัดการศึกษาทุกช่วงวัยให้กับประชาชนในพื้นที่ ภายใต้นโยบาย เรียนดีมีความสุข โดยมีผลการดำเนินการดังนี้ นโยบายการลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการอบรม ตามโครงการพัฒนาศักยภาพข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และดำเนินการบันทึกการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการปฏิบัติงานจำนวนสองราย แจ้งแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการย้ายสับเปลี่ยนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู ให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทราบ การประชุมชี้แจงแนวทางแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาทราบ และจัดทำแผนขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา องค์กรนักศึกษา นักศึกษา และภาคีเครือข่ายในพื้นที่ จัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล ดี โอ แอล อี ภูซางมินิมาราธอน สองพันยี่สิบสี่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่าย จัดซื้อสื่อครุภัณฑ์ ไอ ซี ที ใช้ในการจัดการเรียนรู้ นโยบายลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง พัฒนานวัตกรรมช่วยเหลือผู้เรียนผ่านระบบออนไลน์ Smart ภูซาง เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการช่วยเหลือผู้เรียน ให้ได้มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหมาะสม สอดคล้องกับศักยภาพ และการพัฒนาคุณวุฒิตามระดับของผู้เรียน มีการเผยแพร่นวัตกรรมให้กับครู สถานศึกษา ทั้งในสังกัด และต่างสังกัด ประชาสัมพันธ์ การแนะแนวอาชีพ ให้กับนักศึกษาที่จบการศึกษา เพื่อส่งต่อนักศึกษาได้พัฒนาทักษะที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และการทำงานในอนาคต พัฒนาสกรตำบลทุกแห่ง ให้เป็นกศนตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ทั้ง ห้า แห่ง เพื่อให้สามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ จัดให้มีระบบแนะแนวโคชชิ่ง ในรูปแบบของศูนย์แนะแนว และให้คำปรึกษา ณ สกรอำเภอ และสกรตำบลทั้ง ห้า แห่ง ทำหน้าที่ในการให้บริการแก่ผู้เรียน และผู้รับบริการใน สาม ด้าน คือ ด้านอาชีพ ด้านการศึกษา และด้านการดำรงชีวิต พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรวิชาเลือกที่เหมาะสม สอดคล้องกับบริบทของสังคม ตอบสนองต่อความสนใจและความต้องการของผู้เรียน ประชาสัมพันธ์รับสมัครผู้สนใจ รับการประเมินเทียบระดับการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนที่มีความสามารถเป็นเลิศ ไม่ต้องเสียเวลาเรียนในระบบ จัดให้มีการฝึกอบรมอาชีพในชุมชน เพื่อเป็นการเสริมสร้างทักษะใหม่ New Skill เพิ่มสมรรถนะ Up Skill หรือทบทวนทักษะ Re-Skill ให้แก่ประชาชน โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ฝึกทักษะอาชีพ ผ่านโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน เช่น การทำกระเป๋าหญ้าแฝกย้อมสีธรรมชาติ การทำกระเป๋าย่าม การตัดเย็บปลอกหมอนอิง การทำผ้าอีโคปรินท์ การเพาะเห็ดโคนน้อย เป็นต้น ส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะอาชีพที่หลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการ เกิดรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ มาตรการดูแลความสงบและรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา สกร.อำเภอภูซางเข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ และดำเนินการตามมาตรการ สาม ป ได้แก่ ป้องกันดำเนินการเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา อุปสรรค หรือความไม่ปลอดภัยต่อนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยการสร้างมาตรการป้องกันจากปัจจัยเสี่ยง ที่อาจเกิดขึ้นทั้งภายในและนอกโรงเรียน ปลูกฝัง เสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ จิตสำนึก และเจตคติที่ดี และสร้างเสริมประสบการณ์เพื่อให้เกิดทักษะในการป้องกันภัยให้แก่นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก Best Practice ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูซาง เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลา anywhere anytime โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนั้น สกร.อำเภอภูซางจึงได้พัฒนาแพลตฟอร์ม เพื่อสร้างการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ผู้รับบริการ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย สามารถใช้บริการที่หลากหลาย เช่น แอปพลิเคชัน Smart ภูซาง e-Library YouTube และเพจ Facebook โดยเชื่อมโยงระหว่าง สกร.อำเภอ สกร.ตำบล ห้องสมุดประชาชน และแหล่งการเรียนรู้ในชุมชน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต จากการดำเนินงานส่งผลให้สกร.อำเภอภูซาง ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่สอง ระดับประเทศ ในการประกวดคลิปวิดีทัศน์ ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ภายใต้หัวข้อ Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอจะมีหนังสือเล่มนี้ไหมคะ พอดีเห็นมาจากเพจห้องสมุดนะคะ
อ๋อ หนังสือเล่มนี้มีที่ห้องสมุดของเราค่ะ เดี๋ยวเชิญมามุมนี้ได้เลยนะคะมุมนี้จะเป็น
โอเคค่ะ
หนังสือภูมิปัญญาของอำเภอภูซางค่ะ
อ
เล่มนี้ที่น้อืงตามหาจะอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่เล่มนี้ไหมอ๋อค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เจอแล้ว สวัสดีค่ะ นี่ใช่คุณยายในรูปไหมคะ
ฮะ อันนี้มันจะย้ายเจ้าย้ายอยู่ข้างหลัง
อ๋อขอโทษค่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย นี่ใช่คุณยายในรูปไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ในที่สุดก็เจอแล้ว หนูอยากได้ความรู้ไปจัดนิทรรศการเกี่ยวกับผ้าทอ คุณยายพอจะแนะนำหนูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ มาดูเลยค่ะ เป็นผ้าขาวเนาะผ้าพันของมันเป็นผ้าสีขาว
เจ้า
เดี๋ยวเป็นผ้าตุนอ่ะเดี๋ยวมาหาผ้าตุนเพเนี่ยเนี่ย
ค่ะ
อันนี้เป็นผ้าตุนของมันเนี่ยเป็นต้นของมันนะ เป็นผงโกโก้นะที่ว่าเอามาย้อมเป็นฝ้ายเป็นย้อมธรรมชาตินะเจ้าย้อมออกมาเป็นสีเนี่ยเจ้า
กว่าจะได้แบบนี้นี่ใช้เวลาฝึกกี่เดือนเหรอคะ
อ่าประมาณหนึ่งเดือนค่ะได้เลยค่ะ
อื ม
ทำได้
ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเกินไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่ยากไม่ง่ายค่ะ
สินค้าที่มีอยู่ในนี่คือ มาจากที่เขาท้อมาแล้วเจ้าเพราะว่าเป็นฝ้ายฝ้ายเราก็เอามาใส่มาอีกมาปั้นแล้วก็เอามาย้อมแล้วเดี๋ยวนี้มันจะมาเป็นสินค้าตัวที่ว่า พร้อมจำหน่ายละเจ้าแม่จะพาไปดูสินค้าที่เขาทำมาจากฝ้ายละเจ้า อันนี้เป็นผ้าดั้งเดิมของ ของบ้านเขาเป็นบรรพบุรุษของแม่อุ้ยของเขาเนี่ยนี่เป็นสิ้นม่านของคนเนี่ยแต่แต่ของคนเฒ่ามาเก่าแต่แต่เลย กลุ่มเขาเป็นกลุ่มที่ว่าทำมาเหมือนเมื่อนานๆแล้วเจ้าแต่เดี๋ยวนี้นี่ถ้าสมมติว่ากลุ่มไหนใครเนี่ยที่ต้องการที่ว่าจะมาดูมาแอลในกลุ่มบ้านตกกล้วยนี่ก็ยินดีต้อนรับ อยากจะได้ความรู้ก็มาเลยเจ้ากลุ่มของเขานี่ยินดีให้ความรู้ได้ทุกคน
ขอบคุณคุณยายมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ วันนี้มาเพียงไม่ถึงชั่วโมง แต่กลับได้ความรู้มากมายมหาศาลเลย ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งหนูจะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้เกี่ยวกับผ้าทอภูซางไปเผยแพร่ให้กับคนที่กรุงเทพและคนรุ่นใหม่ที่นั่น ให้ได้รับรู้ถึงความสวยงามของผ้าทอที่นี่ ขอบคุณคุณยายจากใจจริงอีกครั้งค่ะ
การเดินทางของผ้าภูซางตั้งแต่ถูกประกอบสร้างขึ้น จากพื้นดิน สายน้ำ และภูมิปัญญาของผู้คน จนผลิดอก ออกผลงามงอกเงย สร้างรายได้ และรักษารากของชีวิตผู้คนมากมาย ขอบคุณหนังสือเล่มนี้ที่เป็นเหมือนจิตวิญญาณ สร้างพลังกระพือพัดให้ผ้าภูซางยังคงถูกส่งต่อและถ่ายทอดสืบไป